สำหรับกิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Upcycle ภายใต้โครงการการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลธุรกิจ บี ซี จี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งสำนักการจัดการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับ ได้รับมอบหมายจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด นะครับ ในการดำเนินการกิจกรรมนะครับ สถานประกอบการที่ดำเนินการและเป็น succession case นะครับ สถานประกอบการชื่อว่าบริษัท อาเชอร์ สปอร์ต จำกัดจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งมีวัตถุดิบที่เหลือใช้ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเศษผ้าจากการดำเนินการโครงการนะครับ ผู้เชี่ยวชาญได้ลงสำรวจทรัพยากรวัตถุดิบที่มีนะครับ บวกกับทักษะ ที่ในสถานประกอบการมีนะครับ โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ดิฉันในนามบริษัท อาเชอร์ สปอร์ต นะคะ ผลิตทั้งเสื้อกีฬา เสื้อนักเรียน แล้วก็เสื้อปาเต๊ะ กางเกงยะลาค่ะ เศษผ้าที่เหลือใช้เราก็เอามาทำเป็นนี่ค่ะ โดนัทผูกผมหรือโดนัทอย่างเดียว แล้วก็พวงกุญแจ พวงกุญแจเนี่ย เราจะพวงกุญแจใส่ในกุญแจก็ได้ หรือจะใส่คาดใน กระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารักเนาะ จะจะใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็หมวก
ทีมนักออกแบบนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับสถานประกอบการก่อนเบื้องต้นนะคะก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเศษผ้าเหลือใช้นะคะเราก็เลยมีการออกแบบลักษณะของ ของที่ระลึกเพื่อการท่องเที่ยวนะคะโดยจะแบ่งเป็นหมอนรองคอกระเป๋า เนื่องจากว่ากระเป๋ากับหมอนรองคอเนี่ยค่ะเป็นความต้องการของผู้บริโภคที่ ซื้อใช้ซ้ำเป็นจำนวนมากนะคะของของสถานประกอบการที่นี่รวมถึงผู้ผลิตนะคะมีกำลังมีความสามารถที่จะผลิตในส่วนของกระเป๋าและหมอนรองคอได้ปริมาณที่เยอะค่ะเพียงพอต่อความต้องการของตลาดด้วยค่ะ
ตอนนี้ เราได้อาจารย์ มาอบรมให้ให้ให้แนวทางที่เราจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น อ่าตอนนี้เราพัฒนาขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นหมอนรอง รองคอนะคะ เป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็จะมีกระเป๋าจัดระเบียบอยู่ด้านในนี้นะคะ บริษัท อาเชอร์ สปอร์ต ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค สิบเอ็ด ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ผลพบว่านะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับมูลค่าผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับได้เป็นร้อยละ หกสิบหก นะครับรวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจาก สอง ผลิตภัณฑ์นะครับลดลงประมาณร้อยละ สี่สิบสอง ครับ